ในกระติกข้าวเรามีเงินเรารวยแล้วพี่แบ๊ก
เรามีเงินจ่ายค่าห้องแล้ว ดีใจไหม
ฉันขอสั่งให้นายคืนเงินทั้งหมดให้บริษัท
หัวหน้างาน ไม่ใช่ฟ้าเธอผมซะหน่อยนี่อาจจะเป็นโบนัสแห่งความลำบากของพวกเราก็ได้ ใครเห็นด้วยกับวอลแวร์ลุกขึ้นมา
Lovely Family ที วี
จุ๋มทำตามที่ท่านประธานสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าใครซื่อสัตย์ไว้ใจได้บ้าง
ขอบคุณครับคุณจุ๋ม
ยินดีค่ะท่านประธาน สวัสดีค่ะ
อืม ของร้านนี้อร่อย
ท่านประธานคนใหม่ใจดีจังเลยเนาะ วันนี้เลี้ยงข้าวเหนียวไก่ย่างแล้วด้วย
อะไรนะ
อะไรอะพี่แบ๊ก เงิน
ใช่ ในกล่องข้าวเหนียวของเรามีเงิน ฟ้าลองดูของฟ้าสิ
ได้พี่แบ๊ก
เฮ้ย
ในกระติกข้าวเรามีเงินเรารวยแล้วพี่แบ๊ก
มิว เรามีเงินจ่ายค่าห้องแล้ว ดีใจไหม
ดีใจ ฟ้า แต่ว่ามันไม่ใช่เงินของเรานะ
พี่แบ๊ก
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะหัวหน้า
มันไม่ใช่เงินของเรา เราต้องเอาไปคืนบริษัท
เงินบริษัท ทำไมเราต้องคืน อ้อยเข้าปากช้างขนาดนี้แล้วจะคายออกมาทำไม
วอ มันไม่ใช่เงินของเรา ยังไงเราก็ต้องคืน
ไม่ ผมไม่คืน มีอะไรป่ะครับ
ฉันในนามของหัวหน้างาน ฉันขอสั่งให้นายคืนเงินทั้งหมดให้บริษัท
หัวหน้างาน ไม่ใช่ฟ้าเธอผมซะหน่อย ไม่เห็นเหมือนเลยสักนิด ทุกวันนี้พวกเราลำบากกันขนาดไหน จะมีสักกี่ครั้ง ที่เราจะได้ถือเงินก้อนใหญ่กันขนาดนี้ ไม่มี ไม่มีหรอก นี่อาจจะเป็นโบนัสแห่งความลำบากของพวกเราก็ได้ ใครเห็นด้วยกับวอลแวร์ลุกขึ้นมา
หัวหน้าคะ หนูเอาเงินมาคืนค่ะ
ฟ้า ฟ้า
พี่แบ๊ก ฟ้าขอโทษนะ ฟ้าต้องการแน่ใจ ว่าฟ้าจะอิ่มทุกครั้งที่ฟ้าหิว ฟ้าจะยิ้มได้ทุกครั้งที่แฟนซื้อกระเป๋าสวยๆให้ อย่าโกรธฟ้าเลยนะพี่แบ๊ก
หัวหน้า ผู้หญิงเขาไม่ได้ต้องการแค่การเอาใจ เขาต้องการเงินด้วย
พี่แบ๊ก พี่วอเขาเป็นลูกน้องของผู้จัดการ ฟ้าอยากสบาย
หัวหน้า ว่างๆก็ลองไว้หนวดดูสิ ผู้หญิงเขาจะได้ตกหลุมรัก
ฮะ
ฮะ
ท่านประธานใหม่ลองใจคนงาน
ท่านประธานใหม่ลองใจคนงาน
ใช่
โห แบบนี้ผมก็ต้องเอาเงินคืนด้วยสิครับผู้จัดการ
มันก็ไม่เสมอไปหรอก เอาเงินของท่านประธานมา
ค่ะ
ครับ
อ่ะ ส่วนนี้เป็นของพวกเธอ แก๊งผู้จัดการไม่ทำโทษลูกน้องตัวเองอยู่แล้ว แต่พวกเธอต้องปิดปากให้เงียบ
ครับครับผู้จัดการ
ดีมาก วอแวร์ ฟ้า
ค่ะผู้จัดการ
ดีมาก พวกเธอนิสัยดีมาก เพราะพวกคนงานไม่มีใครเอาเงินมาคืนท่านประธานสักคน
พวกเราคืนเงินแล้วนะครับผู้จัดการ
อ๋อเหรอ แล้วไหนล่ะพยาน พยาธิก็ได้ มีไหมล่ะ <laughs> พวกเธอไม่มีพยาน แต่ฉันมี วอแวร์
ครับผู้จัดการ
พวกมันไม่ได้คืนเงินใช่ไหม
พวกนี้ไม่ได้คืนเงินครับผู้จัดการ
ทำไมพูดอย่างนี้ละวอแวร์ ฉันคืนเงินกับมือผู้จัดการเลยนะ
วอลแวร์ นายอย่าโกหกแบบนี้เลย มันไม่ดี
รู้ได้ไงว่ามันไม่ดี
เอาล่ะเอาล่ะ ถ้าเธอคิดว่าวอลแวร์โกหก งั้นก็ถามฟ้าดูอีกคนก็ได้ ใช่ไหมฟ้า
ฟ้า เธออยากอิ่มท้อง เธอไม่ผิด เธอต้องการความสบาย เธอก็ไม่ผิดหรอกนะ แต่ถ้าเธอขายศักดิ์ศรีความเป็นคนของตัวเธอเอง มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคนเลวพวกนี้หรอกนะ
แกกล้าว่าฉันเหรอ ฟ้า บอกมันไปสิว่าใครโกหก ฟ้า
เออผู้จัดการกับพี่วอโกหกค่ะ
หืมเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆ ฉันจะไล่พวกแกออกให้หมดทุกคน
ทำไมล่ะครับผู้จัดการ แค่พวกเราจับได้ว่าคุณโกหก ก็ไล่พวกเราออกเหรอครับ
ใช่ <laughs> ถึงแม้พวกเธอจะรู้ว่าฉันโกหก มีพยานเป็นหมื่นเป็นแสนล้านคน แล้วจะทำไม <laughs> ฉันเลยอยากรู้นักเชียวว่าใครจะทำอะไรฉันได้
ใช่ ใครจะทำอะไรผู้จัดการฉันได้
<laughs>
ฉันไง
ใครวะ
ท่านประธาน มาได้ยังไงคะ ท่านประธาน
ท่านประธาน สวัสดีค่ะ
จริงๆ ฉันรู้ความเคลื่อนไหวของที่นี่ตั้งนานแล้วล่ะ ฉันก็เลยส่งเลขาฉันเข้ามา
เลขา ไม่น่าใช่ เอะหรือจะเป็นสองคนผัวเมียนี้ แต่มันกินไก่เต็มปากเต็มคำขนาดนั้น ไม่น่าใช่ หรือว่า
ฉัน นางสาวสร้อยฟ้า ในนามเลขาของท่านประธาน ขอปลดคุณจุ๋มออกจากตำแหน่งผู้จัดการ
น้องฟ้า พี่ไม่เกี่ยวนะ
รวมถึงนายด้วย วอลแวร์ ข้อหาร่วมกันยักยอกทรัพย์ของบริษัท
ฮะ ไม่นะฉันไม่อยากตกงาน
ผู้จัดการผมจะตกงานเหรอครับเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันก็ตกงานด้วยกันทั้งคู่แหละ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน